แหม่มจ๋า ขายที่ดินนครนายกสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สาริกานะคะ กับที่ดินเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางวา ติดลำธารด้านท้ายยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเพิ่งเทใหม่ๆเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวค่ะ ที่ดินมีโฉนดครุฑแดงนะคะ โซนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกวังตะไคร้ เขื่อนขุนด่าน น้ำตกนางรอง น้ำตกสาริกา อยู่ย่านนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ การเดินทางแสนสะดวกสบายด้วยถนนลาดยางตลอดทางค่ะ ที่ดินเคยเป็นที่จัดสรรเก่านะคะ ตรงนี้ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ วิวเขาใหญ่ล้อมค่ะ ทุกครั้งที่ฝนตกนะคะ อากาศดีมากค่ะ มันจะมีหมอกขึ้นที่ภูเขานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าดูวิวนะคะ เนี่ยค่ะ เขาใหญ่ล้อมเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวา ตอนนี้ที่ถ่ายเนี่ย ก็คือฝนตกไปแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากดูที่จริงนะคะ ให้นัดแหม่มล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ สำหรับวันนี้แหม่มไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ